วิธีสมัคร Facebook เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชี มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับจะมีบัญชี Facebook บัญชีหลักที่ใช้อยู่ค้างอยู่ในหน้านี้เนาะ ก็แนะนำเลยนะครับ ให้เพื่อนๆจำรหัสผ่านบัญชี Facebook บัญชีหลักก่อนที่เราจะไปสมัครบัญชีใหม่นะครับ จะได้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เมื่อจำรหัสได้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และกดออกจากระบบ ต่อไปให้กดบันทึก เสร็จแล้วให้กดออกจากระบบ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้กดสร้างบัญชีใหม่ เสร็จแล้วให้กดเริ่มต้นใช้งาน หน้าต่อไปนะครับ คุณชื่ออะไร ให้เพื่อนๆนะครับ มากดชื่อตรงนี้ และแนะนำให้ป้อนชื่อที่ใช้ในชีวิตจริงเข้าไปในช่องนี้ จากตัวอย่างนะครับ ผมป้อนเป็นชื่อเล่นแล้วกันเนาะ ชื่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถป้อนได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย หรือว่าภาษาที่ต้องการได้นะครับ เมื่อป้อนชื่อเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนามสกุล จากตัวอย่างนะครับ ผมป้อนเป็นชื่อจริงแล้วกันเนาะ แต่เพื่อนๆนะครับ สามารถไปตั้งตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ เมื่อชื่อในหน้านี้นะครับ ป้อนเสร็จแล้วให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมาตั้งวันเกิดของเพื่อนๆในหน้านี้ โดยที่ช่องแรกนะครับ จะเป็นวันเกิด ก็เลื่อนให้ตรงกับวันเกิดของเพื่อนๆ ช่องที่สองนะครับ จะเป็นเดือนเกิด ก็เลื่อนเดือนเกิดให้ตรง และช่องสุดท้ายนะครับ จะเป็นปีคศเกิด ก็เลื่อนให้ตรง เมื่อตรงแล้วนะครับ ให้เรากดกำหนด เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็เช็คให้ถูกต้องเนาะ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป ในหน้าต่อไปนะครับ ให้เราเลือกเพศ ก็จะมีหญิงชาย หรือว่าตัวเลือกเพิ่มเติม เพื่อนๆนะครับ ก็เลือกเพศได้เลยนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ จะมีป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อในมือถือ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ จะกดอนุญาตก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดปฏิเสธก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าต่อไปให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะผูกเบอร์โทรเข้ากับทาง Facebook หรือว่าจะผูกอีเมลเข้ากับทาง Facebook นะครับ โดยที่ช่องทางที่เราจะผูกกับ Facebook นี่นะครับ จะต้องไม่มีการผูกกับ Facebook บัญชีอื่นอยู่ เพื่อนๆนะครับ ก็เลือกได้เลย จากตัวอย่างนะครับ ผมใช้เป็นเบอร์โทรแล้วกันเนาะ ก็ป้อนเบอร์โทรของตัวเองนะครับ ให้ครบสิบตัว เมื่อครบแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป ในหน้าต่อไปนะครับ สร้างรหัสผ่าน ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดในช่องรหัสผ่านตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้ตั้งรหัสผ่านที่จะใช้กับบัญชี Facebook ของเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่รหัสผ่านนะครับ จะต้องมีความยาวอย่างน้อย หก ตัว จะเป็นตัวอักษร ภาษาอังกฤษ ตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์ในรหัสผ่านก็ได้นะครับ แนะนำให้ผสมกันจะปลอดภัยที่สุด เมื่อป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลัก และอยากจะเข้าสู่ระบบ Facebook ครั้งถัดไปได้ง่ายขึ้นเนาะ ในหน้านี้นะครับ แนะนำให้กดบันทึกไว้ หน้าต่อไปก็จะเป็นข้อตกลง และนโยบายของทาง Facebook ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถอ่านได้นะครับ ถ้ายอมรับในข้อตกลงได้นะครับ ให้กดฉันยอมรับ หน้าต่อไปนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะขึ้นในหน้านี้ ให้เรามากดไม่ใช่สร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับ หน้าต่อไปป้อนรหัสยืนยัน ในหน้านี้นะครับจะเป็นการยืนยันตัวตน โดยที่ Facebook นะครับจะส่งรหัสมาให้เราทางเบอร์โทร หรือว่าอีเมลที่เพื่อนๆได้ป้อนไปในหน้าก่อนหน้านี้นะครับ จากตัวอย่างเนาะผมป้อนเป็นเบอร์โทร ถ้าป้อนเป็นเบอร์โทรนะครับ ให้เราเข้าไปเอารหัส โอ ที พี ที่ Facebook ส่งมาในข้อความ เอส เอ็ม เอส มาป้อนในหน้านี้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกเป็นอีเมล ก็ไปเอารหัส โอ ที พี จากอีเมล มาป้อนในหน้านี้ และกดถัดไป หน้าต่อไปเราสามารถเพิ่มรูปโปรไฟล์ใน Facebook ได้นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มนะครับ ให้เรามากดเพิ่มรูปภาพตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้กดเลือกจากแกลเลอรี่ ต่อไปนะครับ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพและสื่อในมือถือ ตรงนี้นะครับ แนะนำให้กดอนุญาต เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกรูปภาพที่ต้องการจะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ สามารถกดแก้ไขตรงนี้ และปรับแต่งรูปภาพโปรไฟล์ได้นะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดเรียบร้อยตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะกดเปิดเพื่ออนุญาต หรือว่ากดไม่ใช่ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้ากดไม่ใช่ตอนนี้เนาะ ก็ให้กดข้ามในป๊อปอัพนี้ อ่า ต่อไปนะครับ มันก็อาจจะมีให้เราติดตามคนใน Facebook ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถกดเลือกติดตามในคนที่เราชอบได้นะครับถ้าติดตามเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดเรียบร้อยตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เราจะกดอนุญาตก็ได้ หรือว่ากดปฏิเสธก็สามารถทำได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ กดอนุญาตแล้วกันเนาะ ถ้ากดอนุญาตจะมีป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เรากดรูปแบบการอนุญาตได้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งาน Facebook บัญชีที่เราสมัครเพิ่มได้แล้วนะครับ ให้เรามากดรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ทางด้านซ้ายบนตรงนี้ มันจะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราได้สมัครเพิ่มไป เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถมาปรับแต่งโปรไฟล์ในหน้านี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ แนะนำให้เราออกไปที่หน้าจอหลักในมือถือก่อน เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Messenger เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่ขีดสามขีดทางด้านซ้ายบน เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดชื่อ Facebook ของเราตรงนี้ และกดเลือกไปที่บัญชี Facebook ที่เราสมัครเพิ่มเข้ามา จากนั้นกดดำเนินการต่อ และกดบันทึกข้อมูล ทีนี้นะครับมันจะเข้ามาที่ Messenger บัญชี Facebook ใหม่ได้แล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับทำมาจนถึงตอนนี้ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเราสมัคร Facebook เพิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะสลับไปใช้งานบัญชี Facebook บัญชีหลัก ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะครับมากดขีดสามขีดทางด้านขวาบน และกดไปที่รูปโปรไฟล์บัญชี Facebook บัญชีหลักตรงนี้ จากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ และกดเข้าสู่ระบบอีกหนึ่งที่ มันก็จะเข้าใช้งานบัญชี Facebook บัญชีหลักแบบนี้นะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการสมัครเฟซเพิ่ม เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ